อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมโพธิตวายถาคโต ปฐมังยังอเทเสสิ โลกธรรมจักกังอนุตตรัง สัมมาเทวาปวัตเตนโตโลเกอปติวัตติยัง ยะถาอัคคตาอุโพอันตาปฏิปติจมัชฌิมาจตุโส โลก ธรรมสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสสนัง เทสิตังโลกธรรมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตนัง นาเมนวิสุตังสุตังโลกธรรมจักกปวัตตนัง วยากรณาปาเทนะสังคีตันตัมพนามเสทเว อิเมอันตาปาภชิเตนะนาเสวิตาภายโยจะอายัง วัตถุกาเมสุวัตถุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโม โปโทชนิโกอนาริโยอนาถสันหิโตโยจะอายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค โทโคอนาริโยอนาถสันหิโตเอเตเตอุโภ อันเตอโนปคัมมามาชิมาปฏิปทาเยนทัสนวิโมตติมาคสันจะเยนทัสนวิโมตติภลสามจะเยนทัสนวิสุทธิมาคสัจจะเยนทัสนวิสุทธิภลสัจจะเยนทัสนวิสุทธิอุปาติสัมมติสัมมติปรมาตสัจจะธรรมานุธรรมาปริยาติปฏิปาติปฏิเวทสัน ธรรมปฏิโรปสัทธคันธรสโพธาพธรรมกามภวัง อภวาวิภวาเทติสังกัปปวาจา กัมมันตาชีววายามสติ สัมปชัญญสมาธิปัญญาวิโมตติยถาคเตนะอภิสัมพุทธัง โลกธรรมจักขุกรณีโลกธรรมเยนกรณี อุปสมายชลพิญญายาอภิสัมโพธายปริเปียนายสังวัตติ กตมาจะสามาชิมาปฏิปทาเยนทัสนวิโมตติมาคสัจ จะเยนทัสนวิโมตติภลศาสจะเยนทัสนวิสุทธิมาคศาสจะเยนทัสนวิสุทธิภลศาสจะเยนทัสนวิสุทธิอุปาติสัมมติสัมมุติปรมาตสัจ จะธรรมานุธรรมาปริยาติปฏิปาติปฏิเวทสัจ ธรรมปฏิโรปสัทธคันธรสโพธาพธรรมกามภวะ อภวาวิภวาเทติสังกัปปวาจากัมมันตาชีววายามสติสัมปชัญญสมาธิปัญญาวิโมตติ ยถาคเตนะอภิสัมพุทธาโลกธรรมจักขุกรณี โลกธรรมเยนกรณีอุปสมายชลพิญญายาอภิสัม โพธายปรินิพพานายสังวัตติ อายเมวะ ทวาทสังคิโกมาโคไสยทิทัง สัมมาทิฏฐุชุกัมมังสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวปริสุทธสีลังสัมมาวายาโม สัมมาสติโพชฌังโคสัมมาสมาธิโพชฌังโค สัมมา วิมุตติสัมมาวิมุตติญาณทัสสนังสัมมาญาณัง สัมมาญาณทัสสนังสัมมาสัมพุทโธสัมมา สัมพุทธสาวโกสัมมาสัมพุทธศาสนังสัมมา สัมมาปณิธิสัมมามาโคสัมมาคารโวสัมมา ปริยัติสัมมาปฏิปาติสัมมาปฏิเวโท สัมมาอรหัง สัมมา สัมมาวัตนาสัมมาปัญญาสัมมา ปัญญาวิมุตติอายังโคสามาชิมาปฏิปทา เยนทัสนวิมุตติมาคสัจ จะเยนทัสนวิมุตติภลศาสจะเยนทัสนวิสุทธิมาคศาสจะเยนทัสนวิสุทธิภลศาสจะเยนทัสนวิสุทธิอุปาติสัมมติสัมมุติปรมาตสัจ จะธรรมานุธรรมาปริยาติปฏิปาติปฏิเวทสัจ ธรรมปฏิโรปสัทธคันธรสโพธาพธรรมกามภวะ อภวาวิภวาเทติสังกัปปวาจา กัมมันตาชีววายามสติสัมปชัญญสมาธิปัญญาวิโมตติ ยถาคเตนะอภิสัมพุทธาโลกธรรมจักขุกรณี โลกธรรมเยนกรณีอุปสมายชลพิญญายาอภิสัม โพธายปรินิพพานายสังวัตติ อิทังโคปนาทุกขสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชังนลปฏิตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขัง อิทังโคปนาโทขสมุทยศาสจัง ยาอายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตาตระตาตราพินันทินี ไสยทิทางโรปตัณหาสัทธตัณหาคันธตัณหารสตัณหา โพธพตัณหาธรรมตัณหากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโคปนาโทขนิโรธสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคนิโรโท ปริจจาโค สาโพปฏิปติเนสาโควิโมติอนาลโย อาลยสมุขาโตอนาลยสมุขาโต วัตตุปาเชโทตานะขโยอาสวะขโยนิโรโท นิเปียนัง อิทังโคปนาโทขนิโรธคามินีปฏิปทา เยนทัสนวิโมตติมาคสัจจเยนทัสนวิโมตติภลสัจจเยนทัสนวิสุทธิมาคสัจจเยนทัสนวิสุทธิภลสัจจเยนทัสนวิสุท โทปาติสัมมติสัมมุติปรมาทัสสัจ จัง อายเมวาทวาตสังคิโกมาโคไสยทิทัง สัมมาเทตุชุกัมมังสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวปริสุทธสีลังสัมมาวายาโม สัมมาสติโพชฌังโคสัมมาสมาธิโพชฌังโคสัมมา ญาณังสัมมาญาณทัสสนังสัมมาวิมุตติสัมมาวิมุตติญาณทัสสนังสัมมาปัญญา สัมมาปัญญาวิมุตติสัมมาสัมพุทโธสัมมา สัมพุทธัสสะนังสัมมาสัม มาคารโวสัมมาปณิธิสัมมาอรหังสัมมามาโคสัมมาปณิธิสัมมา ปริยติสัมมาปฏิปาติสัมมาปฏิเวโท อิทังทุกขสัจจันติเมโปเพอนันโนสุเตสุโลกธรรมเมสุ โลกธรรมจักขุอุทปาทิโลกธรรมเยนังอุทปาทิโลกธรรมปัญญาอุทปาทิโลกวิเจยอุทปาทิ โลกธรรมาโลโกอุทปาทิตังโคปนาอิทังทุกขสัจจังปริญญายันติเมโปเพอนันโนสุเตสุโลกธรรมเมสุโลกธรรมจักขุอุทปาทิ โลกธรรมเยนังอุทปาทิโลกธรรมปัญญาอุทปาทิ โลกธรรมวิเจยอุทปาทิโลกธรรมาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนาอิทังทุกขสัจจังปริญญาตันติเมโปเพอนันโนสุเตสุ โลกธรรมเมสุโลกธรรมจักขุอุทปาทิโลกธรรมเยนังอุทปาทิ โลกธรรมปัญญาอุทปาทิโลกธรรมวิเจยอุทปาทิโลกธรรมาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยสัจจันติเม โปเพอนันโนสุเตสุโลกธรรมเมสุโลกธรรมจักขุอุทปาทิ โลกธรรมเยนังอุทปาทิโลกธรรมปัญญาอุทปาทิโลกธรรมวิเจยอุทปาทิ โลกธรรมาโลโกอุทปาทิตังโคปนาอิทังทุกขสมุทัยสัจจังปหาตาพันติเม โปเพอนันโนสุเตสุโลกธรรมเมสุโลกธรรมจักขุอุทปาทิ โลกธรรมเยนังอุทปาทิโลกธรรมปัญญาอุทปาทิ โลกธรรมวิเจยอุทปาทิโลกธรรมาโลโกอุทปาทิตังโคปนาอิทัง ทุกขสมุทัยสัจจังปะหินันติเมโปเพอนันโนสุเตสุโลกธรรมเมสุ โลกธรรมจักขุอุทปาทิโลกธรรมเยนังอุทปาทิ โลกธรรมปัญญาอุทปาทิโลกธรรมวิจยอุทปาทิโลกธรรมา โลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธสัจจันติเมปุเพอนันโนสุเตสุ โลกธรรมเมสุโลกธรรมจักขุอุทปาทิ โลกธรรมเยนังอุทปาทิโลกธรรมปัญญาอุทปาทิโลกธรรมวิจยอุทปาทิ โลกธรรมาโลโกอุทปาทิตังโคปนะอิทังทุกขนิโรธสัจจัง สัจฉิกาตาพันติเมโปเพอนันโนสุเตสุโลกธรรเมสุ โลกธรรมจักขุอุทปาทิโลกธรรมเยนังอุทปาทิ โลกธรรมปัญญาอุทปาทิโลกธรรมวิจยอุทปาทิโลกธรรมา โลโกอุทปาทิตังโคปนะอิทังทุกขนิโรธสัจจังสัจฉิกตันติเมปุเพอนันโนสุเตสุโลกธรรมเมสุโลกธรรมจักขุอุทปาทิ โลกธรรมเยนังอุทปาทิโลกธรรมปัญญาอุทปาทิโลกธรรมวิจย อุทปาทิโลกธรรมาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเยนทัสนวิโมตติมาคสัจจเยนทัสนวิโมตติภลศาสจเยนทัสนวิสุทธิมาคศาสจเยนทัสนวิสุทธิภลศาสจเยนทัสนวิสุท โทปาติสัมมติสัมมุติปรมาทศาสจันติเมโปเพอนันโนสุเตสุโลกธรรม เมสุโลกธรรมจักโขอุทปาทิโลกธรรมเยนังอุทปาทิ โลกธรรมปัญญาอุทปาทิโลกธรรมวิจยอุทปาทิโลกธรรม มาโลโกอุทปาทิตังโคปนะอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เยนทัสนวิโมตติมาคศาสจเยนทัสนวิโมตติภลศาสจเยนทัสนวิสุทธิมาคศาสจเยนทัสนวิสุทธิภลศาสจเยนทัสนวิสุท โทปาติสัมมติสัมมุติปรมาทศาสจังภาเวตาพันติเมโปเพอนันโนสุเตสุโลกธรรเมสุ โลกธรรมจักโขอุทปาทิโลกธรรมเยนังอุทปาทิโลกธรรมปัญญา อุทปาทิโลกธรรมวิจยอุทปาทิโลกธรรมาโลโก udapādi. Taṃ kho pana idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassanavimutti maggasaccañāṇadassanavimutti phalasaccañāṇadassanavisudhdhi maggasaccañāṇadassanavisudhdhi phalasaccañāṇadassanavisudhdhi upādi sammati sammuti paramatthasaccaṃ bhāvitanti me pubbe ananussutesu lokadhammesu lokadhammacakkhu udapādi lokadhammañāṇaṃ udapādi lokadhammapaññā udapādi lokadhammavijjā udapādi lokadhammāloko udapādi. Yāvakīvañca me imesu lokadhammasaccesu evantiparivaṭṭo pacchedaṃ dvādasākāraṃ yathāgatabuddhañāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Na heva tāva ahaṃ sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me imesu lokadhammasaccesu evantiparivaṭṭo pacchedaṃ dvādasākāraṃ yathāgatabuddhañāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsinti.